เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของใน TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้กดเข้ามาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH แบบนี้เนาะ และก็พอเราได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเด้งเข้ามาที่ในเว็บไซต์หน้าต่างก็จะเป็นในนี้ผมเราให้กดเข้าไปกันเนาะ ไม่ใช่เด้งเข้ามานะผมเราจะเจอเป็นเว็บไซต์ให้เราได้กดเข้ามาเนาะ พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับผมเราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะในส่วนตรงนี้ที่สำหรับใครผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ แค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการสมัครสมาชิกนะครับผมเขาก็จะมีเราได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมเป็นตัวนี้ง่ายๆเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครนะครับผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็ให้ได้มากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ก็ไปได้นะผมแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ ได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วนะครับผมในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะ ก็จะมีหมวดหมู่แพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้เนาะให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันได้นะครับผมเป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าในส่วนหน้าที่ตรงนี้สำหรับใครนะผมที่ไม่มียอดเงินแล้วอยากที่จะเติมเงินเพื่อมาทำการเนาะก็ให้ได้มากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงิน เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะผมเขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ผมเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วเนาะก็มีช่องทาง6ช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันนะผมใครเนาะที่ว่าจะเติมเงินช่องทางอะไรยังไงนะผมก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะหรือว่าในส่วนตรงนี้ของใครนะผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปได้แล้วก็สามารถที่จะกดกลับมาได้ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ แล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการกันเนาะก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้กดกลับไปก่อนผมที่แพลตฟอร์ม TikTok ของเราวันนี้ที่เราทำการกันเนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผม เราจะเป็นการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ก็อยู่ตรงนี้ก็ให้เราได้กดกันไปพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการ บริการก็จะเป็นแบบนี้ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผม พอเลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้แล้วทีนี้เรากดกลับมาที่โปรไฟล์ TikTok ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ แต่ลิงก์โปรไฟล์ TikTok เรากลับมาเราให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ให้เราได้ใส่จำนวนที่การเพิ่มไปได้เลย แล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อกันได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้เราได้สามารถที่จะดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะ หรือว่าเราผมที่อยากจะดูไอออเดอร์ว่าหลังจากการสั่งซื้อกันไปสถานะเป็นยังไงก็ให้มากดดูที่ตรงด้านนี้กันไปได้ผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนประวัติการสั่งซื้อนะผมเขาจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อทำการดูกันได้นะครับผมหรือว่าจะเข้ามาดูสถานะกันได้เนาะ แล้วผมอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ทำการกันไปนะผมเป็นการเพิ่มผู้ติดตามสถานะออเดอร์เขาก็แจ้งบอกว่าเราดำเนินการเนาะเพียงแค่แบบนี้ก็ได้รอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนกันเนาะหรือว่าในส่วนตรงนี้สำหรับใครนะผมที่เห็นแล้วว่าออเดอร์เป็นยังไงแล้วเกิดสนใจอยากจะทำการอะไรเป็นการอื่นเสริมเพิ่มเติมนอกจากรายการที่ได้ทำการกันไปก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างบริการกันได้ผมเกิดเข้ามาที่ตรงนี้เนาะ หรือว่าใครผมที่ดูออเดอร์กันไปแล้วอยากแค่จะเข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลารอในส่วนของตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้เหมือนกันผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะ หรือว่าในส่วนตรงที่นี้สำหรับใครผมได้เข้ามาใช้งานอะไรต่างๆของในเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในตัวของเว็บไซต์เนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ กดเข้ามากันแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับเราได้กดคลิกเข้าไปพอได้กดคลิกเข้ามากันแล้วผมก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินขึ้นมา2ช่องทางแบบนี้เนาะเราได้สามารถที่จะเลือกช่องทางกันได้ผมเพื่อไปแจ้งสอบถามปัญหาแอดมินเนาะสำหรับในส่วนตรงนี้ใครเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะเลือกช่องทางเพื่อไปแจ้งติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เลยเนาะ หรือว่าหน้าที่ส่วนตรงนี้นะครับผมในส่วนตรงนี้สำหรับใครเนาะอาจจะได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่าเกิดปัญหาอะไรยังไงเลยอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้ครับไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะให้มากดด้านที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้นะผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปเนาะส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะในส่วนตรงนี้สำหรับใครนะผมที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลากันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองกลับมาดูเนาะที่ในส่วนตรงหน้าโปรไฟล์ TikTok เรากันดีกว่าเป็นไงบ้างเนาะ ยอดเหมือนยังอยู่ที่0อยู่เลยแต่ลองรีหน้าจอกันดูเนาะ ยอดอาจจะยังไม่ขึ้นทันทีแบบนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะปกติเวลาทำการอะไรหรือว่าใช้งานอะไรกันไปผมก็จะมีเวลาเฉลี่ยในการทำการอยู่แล้วเนาะหากว่าไม่ขึ้นทันทีเนาะอย่างรายการที่เราทำไปวันนี้ก็ไม่ขึ้นทันทีเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะผมก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ตอนที่ผมนั่งรอจนยอดกำลังขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมแล้วกลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของใน TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นแบบนี้แบบเป๊ะๆแบบนี้เลยนะผมจาก0ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น100ตามที่เราสั่งกันไปแล้วเนาะแถมวิธีการขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆแบบนี้ด้วยผมตัดขั้นตอนในการทำเนาะใครได้ดูกันไปได้แล้วแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการอะไรยังไงเนาะก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในส่วนของลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยผมกับในเว็บไซต์เนาะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมใครสนใจก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์กันได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์หรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆอะเนาะเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนของเว็บไซต์การติดต่อแอดมินเพื่อไปติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินใน2ช่องทางนี้กันได้เนาะหรือใครได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์เพื่อให้ได้ใช้งานบนแพลตฟอร์มอุปกรณ์ที่ท่านสะดวกกันก็ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอของในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะหากว่านิวพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ดูกันไปแล้วจนจบแล้วก็ให้อภัยกันได้ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ